ทนายตั้มแจ้งความเพจดัง พาดพิงอุ้มบัญชีม้ากักขังเซฟเฮาส์ด้านทนายอั๋นเปิดตัวแหล่งข่าวเจ้าของคลิปเสียง นายกยืนยันใช้กัญชาทางการแพทย์เท่านั้น สาธารณสุขยกร่างกฎหมายควบคุมกัญชาแล้ว รอเสนอครม.พิจารณา พบกับสุวิทย์สุทธิประภา นิรชาหลิมสมบูรณ์ใน คุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กัญชานี่ก็ไม่ได้เป็นข่าวนานแล้วนะแต่วันนี้เป็นความเห็นต่างนะครับระหว่าง นายกรัฐมนตรีนะครับกับทางแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน แต่ข่าวใหญ่ต่อเนื่องทุกวันนะครับก็คือว่าศึกศรีกากี วันนี้กลายลุกลามเป็น ศึก หมอความครับคุณนิรชา
เอาละค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะคะ เรื่องของคนเรื่องของหมาเจ้าหนี้ลูกหนี้ตีกันทะเลาะกันอีรุงตุงนางไปหมด
เอาร้อนหมดเลยเหรอ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
ร้อนเงินไง
เอาอีกแล้วอ่ะ
เจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันค่ะ
โอ้ ร้อน
คราวนี้
ครับ
เจ้าหนี้กับลูกหนี้ตีกันเอาพวกมารุมกัน10
เอา
กว่าคน กล้องวงจรปิดก็มีภาพนะคะ
โอ้
ว่าเนี่ยมาทวงหนี้ละจ้ะมากันเยอะเลยคุณสุวิทย์มาถึงก็มาทวงว่านายปอนเป็นเจ้าหนี้ส่วนนายหน่อง้นั้นเป็นลูกหนี้แต่ทั้งปอนทั้งหน่องค่ะคบหาเป็นเพื่อนรักกันมา
ครับ โอ ครับ
4-5 ปีแล้วก็รู้จักกันดีมาทวงในร้านมอเตอร์ไซค์ก็ทวงว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยหน่องเงิน
ครับ
3,000 เมื่อไหร่จะคืนปอนในฐานะเจ้าหนี้ก็พยายามจะเคลียร์ไกล่เกลี่ยแล้วค่ะปรากฏว่าก็คุยกันได้นะไอ้เงิน
ครับ
3,000 นั่นนะคะว่าคืนไปตั้งแต่ช่วงไหนช่วงไหนคืนหมดเลยนะตั้งแต่ปีใหม่ก็ทยอยคืนไปแล้วแต่พอคุยกันสักพักนายหน่องกลับไม่พอใจอาจจะเป็นไปได้ว่าพูดจาไม่ค่อยเข้าหูค่ะก็เลยมีปากเสียงกันแต่นายหน่องนั้นพวกเยอะค่ะ10
ครับ
กว่าคนก็เลยเปิดก่อนเลยค่ะจัดไปใส่นายปอนอยู่หลายอย่างทั้งเตะทั้งต่อยกันนะคะอันนี้เป็นคำให้การของเจ้าหนี้แต่ลูกหนี้เขาก็บอกว่าพี่ก็ดูจากกล้องเอาเหอะผมก็เป็นฝ่ายถูกกระทำเหมือนกันและมีคนหนึ่งค่ะเป็นเพื่อนของนายหน่องเดินออกมาพร้อมกับ
ครับ ครับ
เอาค้อนค่ะไปเขวี้ยงใส่ปากของเพื่อนของอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะค้อนกับปากอะค่ะเจอกันก็ปากแตกไปกระด่ากันไปแล้วก็ทะเลาะกันนะคะแต่เรื่องนี้ภาพถูกบันทึกไว้ได้ทั้งหมดนะคะก็ต้องมาดูพยานบุคคลพยานหลักฐานแล้วก็พยานนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเจ้าหนี้น่ะโดนหนักหน่อยเพราะว่าเข้าไปในบ้านลูกหนี้ในยามวิกาลค่ะแล้วคนที่เขามาช่วยก็คือพนักงานลูกจ้างที่ในบริษัทหรือว่าในที่ที่เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะคะตอนนี้ทางด้านผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือค่ะพันตำรวจเอกวิโรจน์ท่านก็บอกว่าผู้เสียหายก็คือลูกหนี้มาแจ้งความแล้วเมื่อวันที่
โอ้ย ครับ ครับ โอ ครับ ครับ
18 ที่ผ่านมาค่ะก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสืบสวนสอบสวนเห็นไหม เต็มเลยค่ะเต็มสภ.สำโรงเหนือเลย
โอ้ครับ
คือเยอะจริงๆอะค่ะฝั่งอีกฝั่ง10คนอีกฝั่งก็เกือบ10เหมือนกัน
นะ เออ
ก็ตีกันต่อยกันอีรุงตุงนางค่ะปรากฏว่าคนที่โดนหนักที่สุดก็คือฝั่งของนายปอนค่ะถูกแจ้งข้อหาไป 10คน
อื ม ครับ เออ
ร่วมกันบุกรุกร่วมกันทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์ส่วนนายปอนนั้นแน่นอนนะคะเป็นเจ้าหนี้ปล่อยดอกเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะอันนี้ก็โดนด้วยก็โดนเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหาค่ะแต่เราก็ยังสนับสนุนว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะคะแต่การทวงหนี้ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันด้วยก็ไม่ควรจะทวงกันแบบมีปากมีเสียงและสุดท้ายจบด้วยต่อยตีกันแบบนี้ค่ะเดี๋ยว้จะส่งฟ้องศาลในวันที่2 เมษายนก็คือวันนี้
อืมครับ เออ เออ อืม อืมครับ โอ เออ
อ่ะเรื่องร้อนเงินมาเป็นเรื่องหัวร้อนตีกันได้อะค่ะ
อ้าวครับเนี่ยนะ เออครับเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้เป็นเจ้าภาพ ในการแก้ปัญหานะครับแต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้อยู่นี่ครับอ้าว
ก็ยังเยอะอยู่อะค่ะ มาถึงเรื่องของทนายกันบ้าง
อ๋อศึกทนายต้องบอกอย่างนี้ครับอืม
ก็ ใช่ เป็นสงครามตัวแทนกันอยู่นะคะล่าสุดเนี่ยทนายตั้ม
อาๆครับ
โดนเรื่องค่อนข้างจะหนักเลยค่ะ
อาๆ
มีเพจดังเพจหนึ่งนะคะเขาบอกว่าทนายตั้มเนี่ยไปอุ้มบัญชีม้าเข้าเซฟเฮาส์เลย
อืม ครับ อ้าว
ก็เป็นเพจดังเลยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแถลงตอนบ่ายวันนี้ด้วยเรื่องน่าจะมีมูลค่ะไปถามทนายตั้มเลยว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเหรอไปอุ้มคนที่
อ๋อครับ อืม อื มครับ
อาจจะทำนู่นทำนี่เป็นบัญชีม้าเนี่ยเข้าเซฟเฮาส์มีเซฟเฮาส์ด้วยเหรอทนายตั้มก็คือทนายตั้มอยู่วันยังค่ำอะค่ะไม่กลัวเลยในฐานะที่เป็นเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็โพสต์ผ่าน Facebook เลยว่าแม่อยู่ดู
อาๆ อืมครับ อื ม ครับ
ก็มีเพจตำรวจลงเรื่องว่าผมลักพาตัวเจ้าของบัญชีม้าบอกตรงนี้เลยว่าเซฟเฮาส์ผมก็ไม่มีนี่ไงลงเรื่องมาแล้วก็ไปแจ้งความเลยนะถ้ามั่นใจในข้อมูลหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้ถูกหลอกไปแจ้งความเลย
เออๆ อืม ครับ อา
ผมไม่เคยไปกักขังหน่วงเหนี่ยวใครเลยกล้าๆหน่อยแล้วกันเห็นเล่นใหญ่ตั้งแต่รอบที่แล้วมาหาว่า
อืม ครับ
ผมทำเว็บผ่านไปเกือบปีก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วก็บอกว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบัญชีม้าในคดีฟอกเงินของบิ๊กตำรวจที่อยู่ในเซฟเฮาส์ของทนายคนดังก็คงหมายถึงผมนั่นแหละและระบุข้อความว่าถึงขนาดทำคลิปณัฐพงษ์ปลอมกันเลยทีเดียวคงจะร้อนรนกันมากนะพี่นะ
เออๆ อื ม ครับ
ก็ผมก็ไม่รู้จักหรอกณัฐพงษ์หรือว่าเพื่อนณัฐพงษ์อะไรและผมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เสียงณัฐพงษ์ด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์กับเพจนี้นะวันนี้
เออๆ เออ ครับ
10 โมงค่ะทนายตั้มก็มาพร้อมกับทีมงานทนายประชาชนเนี่ยนะคะแล้วก็ไปโพสต์ค่ะเรื่องหลักฐานเนี่ยต่างๆแล้วก็ไปพูดถึงว่าเพจพระจันทร์ลายกระต่าย
เออ อื ม
V2 ว่ามีคลิปเสียงแบบนี้นะคะระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์ของจริงตัวจริงเสียงจริงนี่
อื มครับ
ทนายตั้มบอกว่าก็มอบหมายให้ทางทนายความเนี่ยได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเพจนี้แล้วนะคะ
เออ เออ
ทนายก็จ้างทนายอีกทีแจ้งให้ไปดำเนินคดีอีกทีนะคะเพราะว่าเสียงเนี้ยตัวเองคิดว่าไม่น่าจะใช่หรอกแล้วก็เตือนไปถึงทนายอั๋นด้วยนะทนายอั๋น
อืมครับ เออๆ
ระวังจะถูกหลอกเป็นเครื่องมือทนายอั๋นมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เนี่ยทนายตั้มสงสัยนะคะ
อ๋อ อา
และเพจนี้เนี่ยก็โดนแจ้งความไปแล้วนะเดี๋ยวทนายอั๋นก็ระวังตัวดีๆอย่าไปโดนเขาหลอกแล้วก็ทนายตั้มบอกว่าไม่ได้กังวลเลยค่ะไม่เคยมีเซฟเฮาส์ไม่ได้ลักพาตัวนายณัฐพงษ์ไปไหนตอนไหนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ว่ามาก็ว่ากลับแจ้งมาก็แจ้งกลับแล้วเดี๋ยวจะเอาให้หนักเลยค่ะ
อืม ครับ อา อ๋อ เออ ครับ เออนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ช่วยกรุณาลำดับภาพด้วยนะครับเรื่องของความขัดแย้ง ในวงการสีกากีนะครับที่มีการแฉกันทั้งสองฝ่าย
อืม
วันนี้ตำรวจนะครับก็คือว่าเงียบหมดนี่นะคุณนิรชาแต
ก็ท่านนายกบอกให้เงียบ
่ เป็นเรื่องของทนายความนะครับที่ออกมาสู้กันนี่นะ
ใช่
อ้างนะครับก็คือว่ามีหลักฐานทั้งสองฝ่าย ตัวละครมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะก็อยู่ที่ว่าตัวละครนะครับที่บอกว่าเป็นทนายนะครับจะออกมาแสดงอย่างไรบ้าง เมื่อสักครู่ดูทนายตั้มไปแล้วนะครับอีกฝ่ายหนึ่งทนายอั๋นด้วยอย่างนั้นนี่นะ
ว่าไงล่ะทนายอั๋น
ทนายอั๋นรูปหล่อนะครับจากบุรีรัมย์นะครับฉายาก็คือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ไปที่ไหนเหรอครับไปที่สน.เตาปูนเช่นเดียวกัน
ก็บอกจะไปตอนบ่าย
ไอ้คลิปที่คุณนิรชาบอกนะครับที่คลิปคุณนิรชาอธิบายเมื่อสักครู่นะครับบอกว่ามีตัวละครพูดกัน
ณัฐพงศ์
อักษรย่อนี่นะปรากฏว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับ ก็ไปที่สน.เตาปูนนะครับ แล้วก็มาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับช่วยกันดูเลยที่บอกว่าทนายตั้มนะครับบอกว่าอาจจะมาสู้เพื่อชาติแล้วก็แฉเพื่อชาติเนี่ยถามว่าเพื่อชาติจริงหรือเปล่าเพื่อชาติกี่โมงนี่เป็นวาทะนะครับนี่นะอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เห็นนี่นะที่พูดกันว่าคลิปเสียงอ้างมานี่นะครับทนายอั๋นก็บอกว่าก็มีจริงนะครับนี่นะ คลิปเสียงที่ว่านะครับมีคนส่งมาให้มีการสนทนากันถ้าอยากนะครับให้มีหลักฐานเพิ่มเติมก็ขอเสนอต่อคนไทยแล้วก็พี่น้องคนไทยให้ดูเลยไม่อยากจะเก็บดูไว้คนเดียวว่าอย่างนั้นนี่นะเพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับต่อกระบวนการยุติธรรมทนายอั๋นบอกว่าอย่างนี้นะครับเรื่องของคลิปที่ว่านี้นะครับมันเป็นเรื่องของมีการพูดถึงเปิดตัวอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าธนกฤษว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งอ้างนะครับว่าทำอาชีพการตลาดนะครับจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้สนิทหรือรู้จักกับบิ๊กตำรวจเลยวันนี้เอาหลักฐานนะครับที่มีการแชทกันเพื่อตนเองซึ่งเป็นตำรวจอักษรย่อกปลปลาและรู้จักกับนายธนพลมา5 ปีโดยธนพลรับราชการเป็นตำรวจแต่ก็ถูกให้ออกแล้วซึ่งธนพลนะครับหรือดาบโจก็เป็นคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นบอกว่าคลิปเสียงนะครับแต่หลักฐานนั้นน่าจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับทนายอั๋นบอกว่าจะเอาคุณณัฐพงศ์นะครับบัญชีม้าเนี่ย
ออกมาเลยไหม
มาด้วยว่าอย่างนั้นนี่นะเอาก็ต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งทนายอั๋นก็บอกว่าโอ้เรื่องนี้นะครับมันสื่อสารกันได้ตำรวจคนหนึ่งนะครับไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะบอกว่าอยากจะให้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเลยแต่ตำรวจอีกคนหนึ่งพยายามใช้เทคนิคกฎหมายหรือใช้อะไรก็ว่ากันไปนะครับหลบเลี่ยงไม่รับหมายเรียกว่าอย่างนั้นนี่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพูดนะครับก็คือว่าทนายตั้มนะครับก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กไม่ได้อะไรนะครับรู้จักกันจริงแต่ไม่ได้ทำเพื่อบิ๊กโจ๊กนะ
อ๋อ อืม
แต่ทนายอั๋นเขาบอกว่านี่แหละครับคุณนะทำเพื่อบิ๊กโจ๊กก็รู้อยู่
เอาเหรอ
ผมก็ไม่ได้ทำเพื่อผบ.ตร.นะเพราะฉะนั้นนะครับก็กลายเป็นว่าศึกระหว่างทนายความจะว่ากันอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็มีหน้าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารดูเช่นกับเรานี่นะครับว่าติดตามดูจะเป็นข่าวข้ามปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ศึกตำรวจนะครับซึ่งก็รู้อยู่นะครับอย่างทนายอั๋นก็บอกว่า ไอ้ที่บอกว่าส่งสวยส่งสวยอะไรกันนะครับก็รู้อยู่38นะครับบัญชีเส้นทางนะครับเส้นทางเงินน่ะทำไมไม่เปิดเผยล่ะเปิดเผยเฉพาะ2เส้นทางทำไมไม่เปิดเส้นถึง36เส้นทางล่ะโอ้โห รู้กันอยู่ครับ
รู้ว่าอะไรคะคุณสุวิทย์แอบบอก
รู้ว่าส่งกันอยู่
แหมกระซิบสองคนก็ไม่ได้เหรอใครส่งใครอะคะคุณสุวิทย์
ประจำครับ รู้กันอยู่นะครับโอ้ ก็ต่อยอดอธิบายกันนะลูกน้องกับนายลูกน้องกับนายเป็นกระบวนการ
จากเรื่องตำรวจค่ะมาถึงเรื่องปัญหาโลกแตกนะคะพลังใบต่างๆค่ะรวมถึงเรื่องกัญชาด้วยจะเอายังไงดีตกลงจะเป็นการที่ดูแลในเรื่องของกำกับด้านกฎหมายในเชิงการแพทย์อย่างเดียวหรือไม่เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐาท่านก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่าก็จะเอากัญชาเนี่ยเข้าไปสู่การดูแลทางการแพทย์อย่างเดียวแล้วล่ะแล้วที่ขายกันอยู่โจ่งครึ่มทุกวันนี้นะแล้วที่คุณสุวิทย์เอามาดมๆอยู่นะมันก็เหมือนกับการแพทย์หรือเปล่าหรือว่าที่ขายกันตามแหล่งท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติอยู่อันนั้นยังขายได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมันไม่ได้มีกฎหมายควบคุมกัญชาไงตอนนี้กำลังรอเสนอครม.พิจารณาแต่ว่ามันไปถึงไหนตอนไหนแล้วค่ะไปถามท่านนายกดีกว่าท่านเศรษฐานะคะก็บอกว่าเรื่องนี้ก็จะต้องดูแลกำกับค่ะเพราะว่าท่านไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับแนวคิดว่าจะเอากัญชาน่ะกลับมาสู่บัญชียาเสพติดเลยทีเดียวนะคะคือกลับมาเหมือนก่อนที่จะเสรีกัญชาค่ะแต่ปล่อยให้ได้เฉพาะในเชิงการแพทย์ในการรักษาโรคเท่านั้นโอ้โห
ครับ อ้าว ครับ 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 ครับ
นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะถ้าจะเอากลับมาไม่รู้มันจะเป็นไปได้สักแค่ไหนแต่ท่านยืนยันค่ะว่าแนวคิดนี้จะนำกลับมาสู่บัญชียาเสพติดแล้วพูดชัดเจนว่าจะนำกัญชามาใช้ในเชิงการแพทย์เท่านั้นนะคะส่วน
นะ ครับ ครับ
แล้วจะทำยังไงอ่ะเรื่องนี้ก็ต้องดูแลแก้ไขกันต่อไปค่ะเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงวิธีการขั้นตอนคงจะต้องมีหลักมีเกณฑ์ดูแลกำกับโดยการออกเป็นกฎหมายควบคุมค่ะ
ครับ อ้าว โอ้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องของกัญชาเป็นแนวนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองบางพรรคด้วยนะครับเอาเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับภูมิใจไทยอย่างนี้เนี่ยนะ
ก็รู้อยู่ค่ะ
เขาเสนอนะครับไปปลดล็อกจากยาเสพติดนะครับเอามาใช้แบบว่าลักษณะว่าสามัญประจำบ้านปลูกก็ได้อย่างนั้นนะแต่ก็ยังมีข้อเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะเรื่องของฤทธิ์กัญชาที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเกิน
เสรีเลยอ่ะ
THC 0.2% อย่างนี้มันก็ไม่ได้ นะรวมทั้งนะครับเรื่องของเจ้าภาพหลักเมื่อก่อนคุณอนุทินชาญวีรกูลก็เป็นรัฐมนตรี
ท่านรองนายก
สาธารณสุขใช่ไหมครับ
วันนี้มหาดไทยแล้ว
แต่พอเปลี่ยนมานะครับเป็นหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขปัจจุบันนี้จะไงล่ะครับสาธารณสุขคราวก่อนนะครับก็คือเดินหน้าเต็มที่แต่สาธารณสุขคราวนี้คุณหมอชลน่านก็บอกนะครับว่าไอ้เรื่องของกัญชาที่ว่านี้ นะครับมันก็อาจจะเป็นมุมมองของนายกนะครับที่คุณเดชาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้อย่างไรก็ตามนะครับนี่นะการจะกลับเข้ามาเป็นนะครับบัญชีเพื่อเป็นยาเสพติดนั้นนะครับ มันก็เป็นมุมมองนะแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่ารัฐบาลนะครับได้แถลงต่อรัฐสภา มีความชัดเจนนะครับว่ากัญชาหากนำมาใช้ต้องเป็นประโยชน์เพื่อทางการแพทย์และก็สุขภาพ แล้วก็ในมิติทางเศรษฐกิจนะครับจะต้องเป็นไปเพื่อทางการแพทย์หรือสุขภาพ ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามด้วยคล้ายๆกับสัญญาประชาคม
ก็ต้องอย่างนั้นนะคะ
พูดออกไปแล้วต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องทำนี่นะพูดภาษาชาวบ้านครับ ส่วนนะครับเรื่องของบอกว่าเอ๊ะจะไงครับต่อไปนี้นะครับจะเอาออกมาหรือเปล่าเนี่ยหรือจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้ท่านบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการนี่นะแก้ไขประกาศกระทรวงไปแล้วที่เคยประกาศถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดแล้วให้เพียงสารสกัดจากกัญชามาเป็นยาเสพติดก่อนดังนั้นจึงขึ้นกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นกัญชาวันนี้ยังไม่จบครับ ต้องเมาต่อไป
ไม่จบง่ายๆนะคุณสุวิทย์อะไรคุณจะเมาอะไร
ต้องเมาต่อไป ต้องเมา <laughs> เอาต้องเมาต่อไปนะครับข้อมูลข่าวสารมันเยอะไงคุณเนจานี่นะ
อ๋อยิ้มอ่ะนะถ้าเกิดว่าเป็นพลังใบก็อาจจะมีพลังยิ้มแต่ก็ต้องควบคุมกันนั่นแหละค่ะ
ครับนะ ครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใครๆก็พูดถึงเจอร้อนไหมพี่ร้อนไหมวันนี้เนาะ
ครับ โอ้เอาที่บอกว่านะครับนี่นะร้อนลุกเป็นไฟ มีภาพให้ดูใช่ไหม
ลุกเป็นไฟเลยอย่างนี้เกิดจากอันนี้ค่ะคุณสุวิทย์อะไรอ่ะ
ครับ ฮะ โอ้ครับ
มันอยู่ในรถ
อันนี้เป็นเบาะรถยนต์หรือเปล่าเนี่ยครับไม้จิ้มฟันนี่
อ๋อ
ครับโอ
มัน้ทำให้ไฟลุกได้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์คลิปใน
ครับ
TikTok เลยว่าเห็นสภาพรถไฟไหม้เบาะข้างหลังนะคะเพราะว่าแดดมันร้อนจัดเรื่องแค่นี้ไม่น่าเชื่อเกิดกับรถคุณรถใครก็ได้นะคะเพราะว่าหลังรถมันมีกล่องพลาสติกที่มีไม้จิ้มฟันอยู่ปรากฏว่ามันละลายค่ะพอละลายไปปุ๊บอ้าวไฟไหม้ไม้จิ้มฟันแล้วก็ทิชชู่ที่เป็นเหมือนกับแบบเชื้อไฟอย่างดีเลยค่ะเจ้าของเขาโพสต์ว่าก็แค่จอดรถไว้กลางแดดแต่รถไหม้เกือบทั้งคันเลยเพราะว่ามีทิชชู่แห้งและไม้จิ้มฟันโชคดีที่กู้ภัยเขาไปช่วยไว้ได้จอดไว้ที่ซอยหน้าบ้านด้วยนะคะไม่ได้ไปจอดไว้ที่ไหนไกลเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าข้างหลังอะค่ะคุณสุวิทย์ตรงคอนโซลอะค่ะ
ครับ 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 โอ้โห ครับนี่ดูภาพนี่ครับ
มันมีแดดส่องลงมาพอดีเลยพอส่องลงมาแล้วมีทิชชู่ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีจุดพรึบขึ้นมาเลยค่ะอากาศมันร้อนมากจริงๆเมื่อวานนี้นะก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้เพราะฉะนั้นเตือนกันมาค่ะโถเจ้าของรถก็บอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนเบาะใหม่หมดเลยทำความสะอาดรถค่าเสียหาย
ครับ ครับ
20,000 ค่ะโอ้โห้
โอ ยถ้าคุณผู้ชมดูภาพนิ่งตรงนี้ด้วยนะครับก็คือว่าบริเวณคอนโซลนะครับผู้โดยสารนี่นะข้างหลังนี่นะครับก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็แดดก็ส่องมานะครับตรงบริเวณนี่นะข้างหลังรถเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะอุ้มความร้อนก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเคยบอกแล้วว่าจอดไว้นานแล้วอุ้มไว้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้
มันยังไงคะตรงนั้นน่ะ พอดีเลยนะ ความร้อน อ๋อรถเก่าอะเนาะ
อากาศมันร้อนมากก็ส่องไปนะครับมันอาจจะลุกพรึบพรับก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าเคลียร์ของด่วนอยู่ในรถของท่านถ้าอาจจะเป็นจุดที่บอกว่าอาจจะเป็นเชื้อเพลิงได้อ่ะ
คุณสุวิทย์เคลียร์อยู่แล้วนะคะต้องมีอย่างนี้เลยค่ะมี list ของว่าของ5สิ่งนี้ห้ามเอาไว้ในรถเด็ดขาดดิฉันเคยเจอไว้อย่างหนึ่งยังจำฝังใจเลยนะคะอย่างแรกที่ห้ามเอาไว้ก็คือโทรศัพท์ค่ะเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันร้อนเป็นตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะยิ่งอยู่ในรถยิ่งเพิ่มความร้อนค่ะไฟแช็กรู้กันอยู่ค่ะว่ามันติดไฟได้ง่ายไฟแช็กไม้ขีดห้ามเอาไว้เด็ดขาดขวดน้ำพลาสติกเอาไว้ทุกคันแหละ
อะไรบ้าง ครับ เอาเลย ครับ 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 นั่นแล้ว
มันเป็นจุดรวมแสงได้นะคะมันทำให้เกิดความร้อนและไฟลุกได้ค่ะ ขวดสเปรย์อันนี้รู้อยู่ขวดสเปรย์หรือว่าขวดแอลกอฮอล์ค่ะเพิ่มความดันและแอลกอฮอล์ก็เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีแผ่นยางกันลื่นคุณสุวิทย์
ครับ ความดัน ครับเนี่ยละลายโอ้ครับ
เอาไว้แล้วมันละลายติดแล้วมันสกปรกค่ะยังลบก็ไม่ได้ละลายเหมือนกันนะคะและสุดท้ายดิฉันเจอกับตัวเอง power bank ค่ะ
น่านระเบิด
ระเบิดเลยมันจะค่อยๆบวมนะคะแล้วปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะเอาออกเลยนะ
ครับ นะ ขอบคุณมากข้อมูลนะครับจะได้เตือนกันนะกลับบ้านนะครับจะได้ดูรถกันเคลียร์ออกให้หมดครับ
ค่ะ คุณเอามอเตอร์ไซค์มาขี่เลยค่ะมันจะได้ไม่มีปัญหา
ห่วงหัวอีกคุณนิรจานี่นะมีข่าวด่วนแจ้งเข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ศาลอาญาพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อ้าว
ได้มีการขอศาลนะครับนี่นะออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เอาแล้ว
หรือบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็นไปตามคาดครับหลังจากที่ออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้
สอง
3 ครั้งไม่มาอันนี้เป็นเรื่องล่าสุดนะครับ
ตามต่อค่ะ
ดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องใหญ่สำหรับชาวบ้านที่ทำมาหากินนะครับน้ำผึ้งป่าก็ช่วงนี้แหละครับมันออกมาเดือน
เดือน 5นะ
5หน้าแล้งมันอร่อยคุณนิรชามันรสหวานเหมือนกับดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์
โอ้โห
ระวังนะครับเข้าป่าไปนี่ปรากฏว่าหายตัวไปเลยครับ18
อ้าว
วัน วันนี้นะครับได้เห็นภาพที่ทางปลัดอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีคุณธีรเวชศรีทองอินนะครับร่วมกับชาวบ้านด้วยออกสมทบกันนะครับระดมเข้าป่าตามหาคุณตาเล็กหรือคุณตาสวอง เศรษฐกสิแตงนะครับท่านอายุ 73 ปีหายออกจากบ้านพักไปตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึงปัจจุบันนี้ 18 วันละครับ คุณมนตรีพันไกรนะครับหลานชาย บอกว่านะครับนี่นะเมื่อประมาณสักปลายกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณตาชวนหลานชายนะครับออกไปสำรวจผึ้งป่าในพื้นที่ครับเพราะว่าตอนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับต้นไม้บางต้นหรือก็ทิวเขานี่นะ ผึ้งป่าก็จะออกรวงเยอะนะครับคุณตาได้มีความเชี่ยวชาญไปทุกปีนะครับไปนับไปนับไปนับไปดูว่าพื้นที่เขาตรงไหนบ้าง ไปนะครับนอน5 คืนแล้วก็6 วันด้วยกันพอกลับมาบ้านปั๊บนะครับคุณตาเตรียมเสบียงเลยครับจะเข้าป่าไป เก็บแล้วก็ไปเนี่ยนะหาของป่าไปตีผึ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกเปร่นะครับข้าวสารอาหารแห้งอาวุธปืนเอาไปซ่อนไว้นะครับบริเวณริมนะครับที่จะเข้าป่านี่นะนี่ครับเอาไปซ่อนไว้ตรงนี้นะครับปรากฏว่าไปเจอแต่อะไรครับไปเจอแต่ขวดน้ำเอ้าแล้วครับข้าวสารล่ะเอาเปร่ล่ะปืนล่ะหายไปแล้วแสดงว่าคุณตานั้นเข้าป่าไปคนเดียวครับ
ตีผึ้ง อ๋อหลงไหมเนี่ย
แต่คนเดียวยังไงนะครับไปแล้วตั้งโหกี่วันละ 18 วันแล้วไม่เจอ
18 วันน่ะ
นะหลานชายก็เป็นห่วงและชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงนะครับตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยเพียงแต่บอกว่าทุกคนนั้นภาวนาในใจนะครับขอให้เจอคุณตาไม่ว่าจะเจออยู่ในสภาพไหนก็ตามเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ว่าชอบหาของป่าเข้าป่าในช่วงนี้ระวังครับคุณตา
เป็นห่วงคุณตาค่ะ คือร้อนมากกลัวว่าจะเป็นลมแดด
ครับ
หมดสติไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
นั่นดี ครับนะ
ขอให้เจอโดยเร็วแล้วกันนะคะ แนะนำวันดีๆ
ครับ
กับคนดีๆ บริษัทดีๆ อย่างเราค่ะ
ครับ
9 เมษายนนี้นะคะ ครบรอบอสมท คู่สังคมไทยแล้ว
ครับ
ขอเชิญร่วมสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนการดำเนินงานในการบริหารจัดการน้ำเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริค่ะ ร่วมสมทบทุนกันได้ที่มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
ครับ
เลขที่บัญชีนะคะ 0130224197 ค่ะ
อื
สอบถามเพิ่มเติมก็ได้นี่ค่ะ 022016000 ค่ะ
ครับ นะ ทำบุญร่วมกันนะครับเราทำเรื่องของคุณประโยชน์เรื่องของสิ่งแวดล้อมหมดนะครับคุณเรชานี่นะ
ค่ะ
เรื่องของความร้อนผู้คนนะครับกลัวหมดเลยนะ แต่ปรากฏว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ไม่กลัวแดดสู้แดดยิ่งแดดดียิ่งสวยปลูกเลยครับสับปะรดสีครับต้นนี้ครับใหญ่มากนี่นะเป็นสับปะรดสีนะครับมาจากโน้นครับฮอนดูรัสทวีปอเมริกา
ไหน อ๋อ วินะ สวยนะ
กลางนะครับสวยถึงคุณเดชาถ้าสูงได้เต็มที่นะครับประมาณสัก1.50 เมตรครับ
อุ้ย
ใบนี่แผ่กว้างออกไปประมาณสัก2 เมตรเห็นจะได้เห็นไหมครับนี่นะแตกออกมาแล้วแผ่ก้านออกมามีสีอะไรบ้างครับสีชมพู
แดงเขียวนี้
แล้วก็สีแดงครับถ้าสมมติว่าแดดออกจะจัดแดด
เข้มอีก
แรงๆนะครับยิ่งแดงยิ่งสวยนี่ครับต้นไม้ต้นนี้แหละครับสู้แดดปลูกได้สบายเพราะฉะนั้นนะใส่กระถางไปเลยครับหาปลูกได้เรียกว่าสับปะรดสีฮอนดูรัส
โอ้โห
แต่อยากจะได้ลูกมันแหละครับต้องหาปลูก2ต้นนะมันจะผสมพันธุ์กันครับถ้าอยู่เดี่ยวนี่นะโอ้ยไม่เป็นกระเทยก็เป็นตุ๊ดล่ะครับนี่นะก็เป็นเกย์ด้วย
ทำไมคะ อ๋อ เหงาไง เอ้า โถสับปะรดสี
ส่วนนงนุชนะครับพัทยานี่หาอะไรมาปลูกนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับบอกว่าต้นไม้สู้แดดต้นนี้แหละครับ
แต่เราไม่สู้ค่ะแดดร้อนก็ร้อนจริงๆดูแลตัวเองกันด้วยนะคะช่วงนี้สุขภาพเนี่ยสำคัญมากเลยทั้งแดดทั้งฝุ่นคุณสุวิทย์
ครับ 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 ดูแลตนเองก็อยู่ในที่ร่มรื่น
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
เหมือนในห้องส่งเรานะครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย